ครับ ย้ายกินข้าว ข้าว ขอให้ปีนี้เฮงๆปังๆวันนี้มาสิน นะครับ
อ๋อจ้า
สุขภาพแข็งแรงด้วยกันครับ
จ้า
ครับ
เห็นตา แจกงู
อ่า
เห็นตาแจกงู
ครับ
ยายมึงอยู่เลย
สุขภาพแข็งแรงยาย
จ้าจ้า
ครับ
เห็นตาแจก
ครับเอาซองตรงนั้น
นะครับมีตัวว่างอยู่นะครับตัวว่างอยู่พี่น้องตัวไหนว่างของเขาทางเลยนะครับ
สบายดีทุกคนเนาะครับ
ก็เห็นหน้าเจ๊
เห็นแต่ในโทรศัพท์สบายดีเนาะยาย สบายดี ครับ
ใต้ผิวใต้ผิว
ครับ
โชคดีนะโชคดีนะคนรอ
ที่มาร่วมงานในครั้งนี้
โอ้ยมันมาแต่เหรอ
มาหมู่หวานครับ
ตานี่หมอ
จ้าอยู่ดีไม่แห้งนะ
กินข้าวไหมครับ
โอ้ยเจ้าภาพเนาะ
อ่า
กองบวช
ได้นอนไปคุณป้าได้นอนไป
หลักก็ไปหาหมอนั่งที่เขา
ผู้ นะครับจะ
เอาเพี้ยนคุณแม่สังวานแขนมากเด้อพี่น้อง อ่าในช่วงนี้ กาพร้อมกันนั่นอีก เอ่อ มีการบวช ลูกปู่โพภาษาบ้านเฮาเอิ้นเนาะ เอ่ออุปสมบท เจ้านาค ธีรภัทรภูมิทัศน์ เป็นลูกชาย
เรามา
ของพ่อหนุการ ของแม่พันธศรี เออนั่นผู้
อ๋อเป็นเด็กเสิร์ฟครับ
ผู้ให้กำเนิดดีละเนี่ยป้ายที่ทั้งพี่เด้อพี่น้อง อ่า
เอาให้มัน
นุ่นไอ้
อ่า สักวันนะครับ อ่า
อ๋อ
อันนี้ก็ได้ได้ได้เด้อ ได้เนี่ยโอ้ผู้ลูกคอย ทั้งหมด ตรงนี้ทั้งสี่
โอเค
ไม่ว่างพี่น้องของเขานางเลยเด้อนะครับพี่น้องมาจาก เมื่อวานจะเป็น บ้านอีเมงนะครับบ้านเล่าดอกไม้ โซนทางหนองสร้างหนองฮี่หนองโตนนะครับ เขานั่ง
ได้บุญนะ
รวมรับประทานอาหารน้ำกันนะครับรวมรับประทานอาหารน้ำกันครับกินข้าวน้ำกัน
อยาก
ถามข้าวกันนะครับ ปีนี้พี่น้อง เอาสีน้ำนะครับ
ย้ายกินข้าวไป ลาบหัวแซ่บๆ
ได้น้ำมาปิด
ยิ้มได้
มาเอา
ได้
เนี่ย
ว่าไว้ที่หลังมันเหมือด
นะครับ
มันเหมือดบ่ ยังเดี๋ยวมัน อุ้ยเขา
แซ่บๆแล้วมา เข่า โนนนมีข้าวเหนียวไหมข้าว อะไรอ่ะ แน่นอนแน่นอนไง
นั่งกัด
แก้ว
มารวมมาสร้างนะครับ
ครับผม โต๊ะไหนดี ข้างนอกเหรออ่าพี่ดิวขอเสิร์ฟชุดหนึ่ง หนึ่งคน หมู
ซอยกันนะครับรับแจกซอยกันนะครับตัวไหนขาดตัวไหนบนท่านไอ้เพราะตัวไหนเพิ่นนั่งมาก่อนนะเพิ่นนั่งโดนนะครับให้เบิ้งครับให้เบิ้งให้เบิ้งพี่น้องนับกันให้เบิ้งพี่น้องซอยกันนะครับช่วงนี้ก็สิ หนักแน่นะครับเพราะว่าพี่น้อง มาพร้อมกันนะครับมาพร้อมกันครับ ให้ดูแลนะครับให้ทั่วถึงนะครับ มาแห่กฐินน้ำกันนะครับ มื่อนี้นะครับช่วง เวลาประมาณโมงแรงนะครับเป็นต้นไปเป็นกสินี เทศนะครับเทศหนึ่งธรรมาสนะครับ พี่น้องต่างมารวมฟังเทศน้ำกันนะครับช่วงแรงนะครับ
เด็กเสิร์ฟ แซ่บด้วยครับ
เจ้าขอไอ้ไอ้ดิวเด้อเจ้าขอไอ้ดิวเด้อเพิ่นเป็นผู้เสิร์ฟ เลิศจังหยัง พูดน่ะ
คุณพ่อ อ่าเด็กเสิร์ฟด้วยเนี่ย
เด็ด
แน่นอนป่ะครับพ่อ นี่ลาบเลือดพ่อ นะครับ เดี๋ยวข้าวเหนียวอ่ะ หนูวิ่งเบลข้าวเหนียวเหรอ
นี่ดูสิ อดใหญ่
อ๋อเหลือกี่โต๊ะอ่ะสอง
เอ่อ มีการบวช อาลูกปลูกโพภาษาบ้านเฮาเอิ้นเนาะ เอออุปสมบท เจ้าหน้า ธีรภัทรภูมิพัฒน์ เป็นลูกชาย ของของพ่อหมูการ ของแม่พันศรี
คนเสิร์ฟหน้าคุ้นๆป่ะคะ
นั่นผู้ผู้ให้กำเนิดนี่ละเที่ยป้าย
นี่อ่ะ ข้างหน้า นู่นเลยใช่ไหมข้างหน้า
ก็ตามไปเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวตามพี่อิน
อ่าตามโอเค เกี่ยว น่าจะได้ หัวหมุนได้เนี่ยเจ้าภาพเนี่ย เอา ไอ้ไข่พอน้ำบ่อน ล้างน้ำอะไร
อ๋อจะถูกกับเทียน โอ้วางมาถึงผักเว้ย
เดี๋ยวไปเสิร์ฟข้าว เดี๋ยวถือกระเป๋า
ขออย่างนี้
แซ่บๆบ่แม่แซ่บๆเด้อ
แซ่บแซ่บ
กินหลายๆ
จะกินยัง ยังไงนะ น่าน่า สิฝากสิ
ครับเท่าไหร่ มื้อนี้มากินงานมื้อนี้ไปสองงานพี่น้องงานกฐินอยู่บ้านแล้วกลับไปงานบวชต่อนะครับอันนี้ป้าไหลป้าไข่นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็จะเฮงปังดังรวยกันทุกคนนะครับรับบุญรับทรัพย์รับความเฮง
ซอย ทางบ้านดอดคอยน้องบ้านอ่าพี่น้องบ้านเหนือนะครับพี่น้องบ้านน้องพี่น้องโตนกำลังมากนะครับเบิ้งแขกอ่า ซอยกันนะครับต้อนรับพี่น้องซอยกันโตใดขาดโตใดบ่พ่ออีหยังนะครับก็ให้เบิ้งซอยกันนะครับ
อีกต้นหนึ่ง ก็เลยแบบว่ามา
ทาง พี่น้องผู้เสิร์ฟนะครับพี่น้องบ้านผู้น้องพี่น้องบ้านสิงไข่นะครับ กับเบิ้งซอยกันนะครับเบิ้งแย่งซอยกันเอาบุญน้ำกันมื้อนี้นะครับมื้อนี้ ช่วงนะครับ เรียนเชิญนะครับช่วงเก้าโมงเช้านะครับ ช่วง
เอาเงิน ถวายวัด สองแสนบาท
ถวาย ขอ นำแจ้งให้พี่น้องนะครับได้รับทราบในช่วงเอาไปบ่าย บ่ายบ่ายโมงครึ่งเข้ากับที่ มีการแห่นะครับแห่องค์กฐินรอบหมู่บ้านแห่นาคนะครับ
ได้ครับ
บ่อยู่บ่ได้บัดนี้เห็นไหมแจกไม่เลยเอาขนาดนี้เจ้าภาพ
ครับ
ทำไมนายจะดูนิ่งจังครับ
เราเห็นไหมเรา
อ่าที่เหนือของอ่า
ต้อนรับแขก อ่า
บ้านตัวภาพนะครับมีตัวว่างยุกนะครับตัวว่างยุกพี่น้องตัวไหนว่างเอานางเลยนะครับเอานางเลย
สบายดีทุกคนนะครับ
นี่พี่น้อง
เห็นแต่หน้าตาสบายดีเนาะยายสบายดี ครับ
ใต้เดียวใต้เดียวโอ้ยโชคดีนะโชคดีนะคนรอ
โต๊ะข้างหน้า หน้าสุดนู่นนะ ตรงถนน
เอางี้